ปันรักจากบ้านสู่สังคม
มาพบกันอีกครั้งกับโครงการปันรักจากบ้านสู่สังคม โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสเราจะพาทุกท่านไปที่มูลนิธิคุณพ่อเร ที่นี่คือแสงแห่งความหวังของเด็กและคนพิการค่ะ
เมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ คุณพ่อเรที่จริงท่านคือบาทหลวงเรมอนอารินเวเรนันเป็นพระสงฆ์ชาวอเมริกันนะได้มาดูแลเด็กและก็คนพิการ
มาปันรักให้กับน้องๆ กับกิจกรรมธอสมอบความรักส่งความสุข โดยมอบทุนการศึกษาจำนวน หนึ่งแสน บาท
เพื่อเป็นทุนการศึกษาและก็สร้างตึกของโรงเรียนนะครับที่ได้มีกำลังใจในการที่จะพัฒนาตนเองนะครับเป็นอนาคตของชาติค่ะ
พร้อมเลี้ยงอาหารให้แก่เด็กพิการและด้อยโอกาส ในความอุปการะของมูลนิธิคุณพ่อเรค่ะ
ขอขอบคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่ทำให้เรามีความสุขในวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมท่านใดอยากจะมาปันรักปันสุขให้กับน้องๆ ก็สามารถเชิญได้เลยค่ะ กลับมาพบกันได้ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ